ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยามเช้าๆครับผม วันนี้พบเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Street Food on Tour เนาะ วันนี้ก็ได้นำเมนูแบบแซ่บๆรสชาติเผ็ดร้อนมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม นี่ครับผมวันนี้ผมมีตัวนี้ครับ เล้งนะครับผมเล้งกระดูกหมูนะครับ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแนะนำเพื่อนๆการทำความสะอาดก็คือ เราจะไปคลุกเคล้ากับเกลือนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็ เอามาล้างน้ำออกสัก สามสี่ รอบนะครับผมต้องล้างออกให้ สะอาดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นชุดต้มนะครับ ชุดต้มชุดตุ๋นตัวนี้ก็จะเป็นสามเกลือครับผม รากผักชีแล้วก็พริกไทยดำเม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียมครับผม ตัวนี้ผมจะใส่ห่อในผ้าขาวนะครับ มัดแล้วก็เอาลงไปต้มด้วยนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงรสหรือน้ำจิ้ม หรือว่าน้ำราดครับผมต้องเรียกน้ำราดเนาะก็จะมี น้ำน้ำเชื่อมนะครับผมใช้น้ำเชื่อมด้วยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ ทำให้น้ำซุปของเราจะมีรสชาตินัวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำตาลปี๊บด้วยนะครับผม เอามาปรุงรสปรุงรสกันแล้วก็มีน้ำปลาอย่างดีเลยครับผม ตัวนี้ก็ใส่ไปด้วยกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะครับต้องเป็นพริกขี้หนูสวนอย่างเดียวนะครับสำหรับต้มเล้งแซบทำน้ำราดนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับผมก็มี ผักชีฝรั่งผักชีไทยแล้วก็ต้นหอม หั่นใส่ด้วยกันครับผม โอเคครับเพื่อนๆครับผมทีนี้เราก็จะไป เริ่มขั้นตอนขั้นแรกกันเลยนะครับผมเราจะ นำเล้งตัวนี้ไปต้มนะครับต้มทำความสะอาดต้มเพื่อทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งประมาณสัก สิบนาทีครับผม ไปครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ตั้งหม้อไว้แล้วเราก็จะเอาเล้งใส่ลงไปเลยนะครับ เราจะต้มเพื่อให้ เล้งมีความสะอาดเพิ่มขึ้นนะครับเอาฟองเอาอะไรออกนะครับ แล้วก็ค่อยมา ตุ๋นมาซุปอีกทีหนึ่งทำเป็นน้ำซุปอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ ผมก็จะใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนชาครับผม และผมก็จะใส่น้ำแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะจุดแก๊ส ต้มไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆครับผมสิบนาทีครับผมแล้วเราค่อยมาดูกัน ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็จะครบสิบนาทีแล้วนะครับผมพาเพื่อนๆมาดูเนาะ นะครับขนาดผมล้างตั้ง สามสี่ รอบยังมีฟองออกมาครับผมเนี่ยครับ ฟองพวกนี้ครับผมเราก็ต้องตักทิ้งนะครับผม เป็นในส่วนที่เราไม่ต้องการนะ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ต้ม เล้งมาประมาณสักสิบกว่านาทีได้แล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะตักออกนะครับเพื่อจะได้ มาตุ๋นนะครับ มาตุ๋นกันต่อไปครับผม ตักออกก่อนตักออกก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้เราก็ ทำขั้นตอนแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนที่สองกันนะครับผม โดยการตัวนี้ เป็นน้ำซุปได้เลยนะครับแล้วก็ใส่เล้งที่เราต้มมาเมื่อกี้ลงไปนะครับผม จัดเรียงให้สวยงามหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ครับใส่ผ้าขาวห่อไว้เรียบร้อยนะครับผม ก็มีสามเกลือนะครับผมรากผักชีกระเทียมแล้วก็ เม็ดพริกไทยดำ ใส่ลงไปต้มด้วยกันครับผม แล้วก็เกลือครับผม เกลือประมาณหนึ่งช้อนชาครับ โอเค แล้วก็เราก็จะเติมน้ำเลยนะครับ ใส่ประมาณ ท่วมเล้งก็พอนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาเคี่ยวเล้งนะครับ เคี่ยวให้ความหวานออกมาจากกระดูกนะครับในระยะเวลาที่ยาวนาน สองชั่วโมงเต็มๆนะครับผม แล้วก็ค่อยกลับมาดูกันครับเพื่อน ระหว่างที่เรา เคี่ยว น้ำซุปของเล้งนะครับ เราก็จะไปตำ น้ำน้ำจิ้มน้ำราดรอกันเลย ครับผมเพื่อนๆครับผม ก็ เราก็ตุ๋นแล้วก็เคี่ยว เล้งมาครบสองชั่วโมงแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่า เนื้อใช้ได้หรือยังเปื่อยหรือยังครับผม ก็จะกดใส่ข้างกระทะแบบนี้นะครับ ถ้าออกเป็นสองชิ้นก็แสดงว่าเปื่อยแล้วครับผมโอ้โห ไม่เสียดายเวลาเลยครับผมเพื่อนๆครับผม นี่ครับ เปื่อยแล้วครับผม ทีนี้ขั้นตอนการต่อไปก็เราก็จะ ตักเอาเฉพาะส่วนที่เราจะทานนะครับผม ส่วนที่เราจะทานเพื่อจะมาใส่น้ำราดนะครับผม ต้องแนะนำเพื่อนๆเลยว่าเราจะทำ ปรุงรสแค่ถ้วยต่อถ้วยนะครับผมเราจะไม่ปรุงในหม้อนะครับ เดี๋ยวจะเสียรสชาติไปครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผมก็จะมาปรุงน้ำราดกันนะครับน้ำราดเล้งกันครับ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำเชื่อมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อให้เกิดรสนัวขึ้นนะครับผม แล้วก็คนก่อน คนให้มันละลายก่อนนะครับ น้ำจะข้นๆขุ่นๆหน่อยเพราะว่าผมใช้พริกไทยดำนะครับ พอดีเม็ดพริกไทยขาวหมดก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เม็ดพริกไทยดำ ถ้าเป็นเม็ดพริกไทยขาวเนี่ยน้ำก็จะใสยิ่งกว่านี้นะครับ น้ำปลาครับผมประมาณสักสองช้อนโต๊ะกะเอานะครับ ทีนี้เราก็จะใส่มะนาวนะครับผม ประมาณสักเท่าไหร่ดีเอาช้อนตักเอาดีกว่า <laughs> สองสองช้อนนะครับผม สองช้อนเพราะว่ามะนาวยังอยู่ในพริก ก่อนนะครับผม เมื่อกี้เราตำพริกก็ กันพริกดำแล้วก็บีบมะนาวใส่ไปด้วยนะครับ พริกขี้หนูครับผมใส่ลงไปได้เลย รับรองแซ่บจี๊ดจ๊าดแน่นอนครับผม ปิดแก๊สแล้วครับอ่ะ ทีนี้ก็ผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปแล้วก็ ต้นหอมผักชีนะครับผมผักชีไทยด้วยใส่ลงไปได้เลยครับ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วครับผม ชิมอีกทีครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เปรี้ยวได้ใจ แถมให้อีกครึ่งช้อนชา <laughs> อยากแถมครับอยากแถม ใส่ลงไปหน่อย โอเคครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะไป เอาไปราด ในส่วนของเล้งที่เราตักออกใส่ถ้วยไว้แล้วครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้น้ำราดเราพร้อมแล้วนะครับเราก็จะราดลงไปเลยครับผมนะครับ ราดลงไปเลยครับผม ชามเบ้อเร่อเลยครับวันนี้ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เสร็จสรรพเรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูครับผมเล้งแซ่บนะครับ เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยครับ ซดน้ำกันกระหึ่มแล้วครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็จากลาไปก่อนนะครับเมนูนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเจอกันใหม่เมนูหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินมีทองใช้นะครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ